หากต้องการสั่ง E-book เรื่องความทรงจำเมื่อเจอผี สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ที่ต่ายได้ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะ เล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง อุดหนุนผลงาน E-book ความทรงจำเมื่อเจอผีของต่ายกันด้วยนะทุกคน
Go to France.
ขอต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่เกม Dragon Raja
I dream of starting a business selling sunscreen
ในคลิป นี้ก็จะมารีวิว
at a very famous nudist beach there.
ดันของ Lv.85 นะ ภาษาไทยชื่อว่าแสงนะ ภาษาอังกฤษชื่อว่า Bright สำเนียงอาจจะแบบว่ากากๆนิดนึงนะ ตอนแรกที่เริ่มเล่นก็ไปทำการบ้านไปดูคลิป YouTube ชาวบ้านมา เล่นเกมนี้มันต้องดูการบ้านคนอื่นเขาทำนะ แล้วเราค่อยมารีวิวทีหลังในสไตล์เรานะ ก็เลือกเป็นเลเวลแรกนะ ไม่ได้เลือกแบบว่ายากสุด มันก็ไม่ เขาเรียกว่าไงอะ บอสตายง่ายกว่าที่คิดอะไรเงี้ย แต่ล่าสุดที่ต่ายไปลง ลงแบบว่า ไอ วี เลย มันมีกี่ขั้นนะ ก็คือเลเวลห้า เลเวลห้าของในดันนี้ก็คือน่าจะยากที่สุดอย่างเงี้ย ก็ไปลองลงมาสองคนก็รอดนะ ก็ไม่ตายนะ ถามว่าตายไหมก็ตาย ตายไปหลายรอบอยู่ตายไอ้ตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวไปดูกันในคลิปว่าตายบ่อยตรงไหนมากที่สุด ตีบอสเสร็จแล้วก็เก็บของนะ ก็มา อีกอันนึงวาร์ปไปข้างหน้านะ อย่างในกรณีที่เราแบบว่าเรามากันห้าคนอย่างนี้ใช่ไหม ทีมมันอาจจะไม่ balance หรือว่ายกตัวอย่างแบบว่ามาสามคนอย่างเงี้ย ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งอะยกหิน ยกหินทิ้งไว้อะ ไม่ต้องวางนะ ยกไว้อุ้มไว้อะ แล้วก็ไปยืนกันคนละข้าง ข้างหนึ่งมีคนยืนสองคน อีกข้างหนึ่งยกหินไว้ ก็ผ่านละ ทำให้น้ำหนักมันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ากรณีห้าคนก็ ก็ทำเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็มาครั้งแรกนะ รู้สึกว่าฉากมันจะอลังการงานสร้างมากเลยเวลาเปิดสะพานอะไรเงี้ย สำหรับคนเลเวลน้อยๆที่พลังลบแบบไม่ถึงหนึ่งแสนอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ เพราะว่าก็เอา เอาตัวเด็กมาลงอย่างเงี้ยนะ ไม่รอดนะ ตายจนกลายเป็นผี teleport ไปละ ที่ตายบ่อยอ่ะ จะตรงตรงเนี้ยนั่นแหละ ตรงไฟเนี่ย ขนาดตัว fighter ตัวผู้ชายต่ายยังไม่ค่อยจะรอดเลย ในคลิปเขาบอกว่าให้มาเดินตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไฟมันจะหายเอง มันก็ไม่ได้หายถาวรนะ มันหายแป๊บๆแล้วมันก็ไฟลุกโชนโชนชัชวาลอีกอะไรเงี้ย ก็ไม่ไหวอะ วิ่งไปวิ่งมาไม่เห็นไฟหายเหมือนในคลิปเขาเลยเว้ย เขาวิ่งยังไงวะ เราอาจจะวิ่งผิดพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็รอตัวละครผู้ชายอีกตัวหนึ่งวิ่งมานะ เห็นเขาบอกว่าด้านหน้านี้ก็จะมีจุดที่สามารถเก็บกล่องได้ ก็เดี๋ยวลองไปโดดกัน คือมันโดดยากอะ คนอื่นเขาโดด โดดไปแล้วกล่องมันอยู่ตรงไหนก็ลืมไปแล้วด้วยนะ กลางซ้ายหรือขวาวะ เนี่ย โดดแล้วก็ไม่รอด แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่า ไอ้ที่โดดๆไปแล้วมันมีกล่องให้เก็บมันอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้ เราก็จะมาโชว์ความกากอย่างยายนะวืด <laughs> ตกไปข้างล่าง อันนี้คือไม่ต้องใช้ stand-in นะ ใช้ความเร็วอะ มันโดดยากจริง หลังๆเลยแบบว่า ถ้าลงก็ไม่โดดละ ปล่อย กล่องเกิง กูไม่เก็บก็ได้วะ อะไรอย่างงี้ แต่ใครโดดเก่งๆก็โดดนะ ไปเก็บกล่องอะไรเงี้ย ไอ้วิ่งวิ่งนี่กล่องมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะต้องไอ้ไต่เสาไอ้อันแรกหรือเปล่า อันนี้ไม่เห็นมีเลย เหมือนเล่นกายกรรมกวางเจานะ ไอ้พวกแบบว่าหนังฮอลลีวูดต้องมีแบบพลังภายใน ขอเหอะ ไม่เอาละ คือไม่ไหวจริงๆ กระโดดไม่ผ่าน เขาบอกว่ามาที่ด้านหน้าเนี้ยให้เราตีบอสตัวสีแดงก่อนนะ พอตีบอสตัวสีแดงปุ๊บก็ให้ไปตีต้นไม้ แล้วค่อยตีบอสตัวสีเขียว แต่เอาจริงๆคือมาลงสองตัว ไม่รู้ว่าตีแป๊บๆบอสมันก็ตายแล้วอะ มันยังไม่ทันจะตีต้นไม้เลย ต่อให้แบบว่าเลือกระดับยากสุดก็ตามนะ บอสตายเกลี้ยงหมดก่อนอะไรอย่างงี้ อาจจะเป็นเพราะว่าสองตัวรวมๆกันแล้ว พลังลบมันประมาณ สามแสนหก มั้ง มันก็เลยตีบอสเร็วมั้ง หลังจาก หลังจากแบบคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมดูไปก็คลับที่ต่ายสร้าง The Gang ไทยในเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะ ก็คือยุบกิลไปแล้วนะ ไปรวมกับกิลใหญ่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยนะ แต่ก็คนมันไม่ค่อยเล่นน่ะ คนมันแบบไม่ค่อยออนกัน แล้วก็ขี้เกียจมานั่งปั้นตัวเด็กเพื่อที่จะเอาเงินไปยื้อให้กิลมันอยู่ต่ออะไรเงี้ย มันก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เลยต้องทิ้งกิลเลเวลสามไปนะ ไปรวมกับกิลใหญ่เลเวลห้าอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ก็เซิร์ฟที่ต่ายเล่นมันก็รวมรวมเซิร์ฟ ร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสองรวมกันนะ ก็เลยแบบจากตอนแรกที่แบบว่าติดชาร์ต ติดชาร์ตแบบไม่เกินอันดับยี่สิบอย่างเงี้ย ตอนนี้ตกมาหมดเลย ก็เลยหมดอารมณ์ที่จะเล่นเกมนิดนึงนะ แต่มีกำลังใจตรงที่ว่าเฮ้ยมันยังมีคลิปอีกเยอะแยะเลยที่เราแบบจะอัพลงในช่อง YouTube อะไรเงี้ย ในด่านเมื่อกี้เนี้ย เวลาเราข้ามอะไรเงี้ย เราก็อย่าไปเชื่อแมวนะ แมวชี้ไปทางไหนเราก็ไม่ต้องไปเชื่อนะ เพราะเวลาเราตายตรงนี้ปุ๊บนี่หัวใจเราจะหายไปหนึ่งดวงเลยนะ ถ้าเราเลือกเป็นระดับยากสุดมันก็จะแย่หน่อยหัวใจมันยิ่งน้อยๆอยู่ ถ้าเป็นแมวสีขาวอ่ะ ถ้าเจอก็ถ้าแมวมันชี้ไปทางไหนเราก็วิ่งวิ่งตามที่มันชี้เข้าวาร์ปได้เลย ส่วนจุดบอสที่สอง ตัวนี้มันบอสที่สามแล้วนี่เนาะ บอสที่สามเวลาตรงเนี้ยเวลาเราตีบอสตายมันจะชอบปล่อยพายุออกมาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีไฟใช่ไหม เขาบอกว่าให้ตีตัวไฟนะ ตีตีบอสตายเสร็จปุ๊บก็ตีไฟให้หมดไม่นั้นเดี๋ยวบอสมันจะคืนชีพขึ้นมา มันมีช่วงหนึ่งไปเลือกด่านเลเวลสี่ คือลองลงว่าตัวจะไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลงเลเวลสี่กับเลเวลห้าใน ในดันแสงอันเนี้ยนะ ดันไบต์อ่ะ ก็ปรากฏว่าไอตัวพายุเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมไอ้ส้มๆเนี่ยมันชอบมาตีวนๆแล้วเราก็ขยับไม่ได้ พอเราขยับไม่ได้แล้วเราตีไฟไม่หมดเว้ย บอสเกิดรอบที่สอง รอบนั้นลงเลเวลสี่นะ โอ้โห หัวใจแบบกว่าจะถึงบอสตัวสุดท้ายนี่เกือบไม่รอดอะ ตัวเด็กนี่ไปแล้วอะ เป็นผี teleport ไปเลยอะ ในกรณีที่เราแบบว่าคนน้อยแล้วเราไปลงกับเพื่อนในทีมแบบลง สองสาม คนอย่างเงี้ย แล้วพลังลบเราไม่ถึงหนึ่งแสนอย่างเงี้ยนะ บอกเลยว่าด่านไฟอ่ะไม่ผ่านเลยแหละ ต่อให้เทคนิคแบบกระโดดข้ามอย่างรวดเร็วกระโดดเหาะอย่างรวดเร็วไม่รอดนะ ตรงนี้ก็ต้องรอเป็นแบบไฟสีแดงอย่างเงี้ยนะ เราถึงจะวิ่งข้ามได้ ถ้าเป็นสีออกน้ำเงินขาวๆเนี่ยเห็นไหม ตกลงไปเลย แต่ตกลงไปแล้วก็ไม่มีผลต่อหัวใจนะ ก็ปกติ แล้วก็รอจนกว่าทางข้ามมันจะเป็นสีแดงเราถึงจะวิ่งผ่านไปได้นะ สำหรับตรงนี้นะ วิ่งทะเลอทะล่าไม่ดูสีตกลงไปเสียเวลาตายเลยนะ นี่ก็วิ่งวิ่งแล้วก็กระโดดลงมาด้วยนะ สังเกตไหมว่าฉากมันจะเหมือนดันของเลเวลที่เราเริ่มเล่นเวลแรกๆนะ สามสิบ กว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะแบบลงมาเจอบอสตัวสุดท้ายแล้วบอสตัวที่สี่ มันก็จะโดดเราขึ้นไปหาบอสข้างบนนะ ใช่ป่าวะตัวที่สี่ปะ ตัวนั้นตัวแรกนี่ตัวสอง กูเบอร์เริ่มเบอร์เบอร์บอสแล้ววะ ไม่สามก็สี่อะ ตัวสุดท้ายนี่ ถ้าบางช่วงนี่แบบว่าไม่ใช่ช่วงบางช่วงนี่พอเราตีอ่ะ บางทีบอสยังไม่ทันจะจะตายอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวตัวหลอกเป็นตัวของเราเองอ่ะ หรือไม่ก็ตัวเพื่อนในทีมคนใดคนหนึ่งอ่ะ มาเป็นบอสให้เราตีอย่างเงี้ยนะ บางทีก็มาพร้อมบอสเลย บางทีบอสตายแล้วก็มีตัวหลอกของเราขึ้นมาให้เราตีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเลือกเลเวลยากๆนะ เลเวลห้าอย่างเงี้ยก็จะเจอ แต่ถ้าเราเลือกอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็ออกด่านได้ปกติ ถ้าพลังลบเยอะๆแบบแสนเก้าหรือไม่ก็แสนหกขึ้นไปลงกันสองสามคนอย่างเงี้ย เลือกไปเลยนะ ถ้าไม่ชมเลือกระดับยากสุดไปเลย ไอ วี ระดับห้าอย่างเงี้ย มันตีไม่ยากนะดันเนี้ย ไว้รับชมคลิปใหม่ๆในเกมนี้ในคลิปหน้าละกันนะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบายบ๊ายบุ๋ย